งานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันค่ะ วันนี้ปุ๋ยไปไปฉะเชิงเทรามา ไปเรียนรู้เรื่องแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ กับพี่แก้วนะคะ วันนี้เราก็มาแวะเหมือนเคย เที่ยวไปทั่วกินมั่วไปหมดกับแม่ครัวโกกากก็มาจ้า วันนี้มาที่ ร้านกาแฟสวนมะพร้าวคันทรีนะคะ อยู่ที่แปดริ้วค่ะ คือแบบว่ามันสงบมากมันก็สวยมากเลยนะคะ อันนี้บรรยากาศที่ร้านนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบนี้จ้าพี่น้อง มันจะมีแบบเป็นสุ่มเป็นสุ่มเนาะให้เรานั่งสั่งของได้ แล้วก็จะมีมะพร้าวโชว์ค่ะ เมนูของเขาก็จะเป็นมะพร้าวซะส่วนใหญ่น่ะมะพร้าว มะพร้าวหอม มะพร้าวหวานอะไรเงี้ยเนาะ กะทิ อ่า ไอติมมะพร้าวอะไรเงี้ย แล้วก็มีนี่เมนูเขาค่ะ ก็เลือกตามใจชอบเลย ที่ฉันชอบมากๆก็คือส้มตำค่ะ <laughs> ยำนะคะส้มตำค่ะ ไปไหนก็ไม่พ้นเนาะ นี่ดูดูน้ำมะพร้าวใบเตยนู่นน่ะ เขาทำเป็นขวดๆน่ากินไหมเราแก คือน่ากินมากเลยเนาะน่านี่ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าว เขาจะมีชิงช้าให้เราได้นั่งได้ให้เรามาถ่ายรูปสวยๆ โพสสวยๆค่ะ หน้านี่ก็จะเป็นหน้าแล้งหน่อยนึงเนาะ มันก็จะมีแบบว่า ดอกไม้อาจจะนิดเดียวเนาะ มันก็อาจจะมีเยอะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าอีกเดือนหนึ่งเขาจะย้ายไปอีกตรงหน้าวัดนะคะ หน้าวัดของพระพิฆเนศอะไรนี่แหละ เขาบอกเนาะ เขาบอกว่าตรงนี้มันจะมีแมลงเยอะตอนหน้านี่มันไม่ใช่หน้าน้ำไง หน้าน้ำมันก็น่าจะลดลง แกมาดูอันนี้ ขนมบ้าบินเขา บ้าบินมะพร้าว คือมันน่ากินมากเลย ฉันก็บอกเลยว่ามันแซ่บมาก เพราะมันนุ่ม มันไม่แข็ง ตัวนี่เป็นยำ ยำทะเลรวม แล้วก็กาแฟของฉันนะจ๊ะ นี่ ชาเขียวฉันแล้วก็ ปั่นมะพร้าวของพี่แก้วค่ะ คือแบบฉันก็จะ ต้องชิมก่อนว่า ยำเขาเป็นรสชาติแบบไหน ต้องผ่านพาสเจอไรส์แม่ครัวโกกาก่อนได้แกว่ามันจะได้รสชาติขนาดไหนเนาะ แต่ฉันบอกเลยว่ามันผ่านอยู่จ้ะ สามผ่าน สี่ผ่าน ห้าผ่านเลยจ้ะ มือนี้ก็ อืม แซ่บไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้กับแม่ครัวโกกากก็มานะจ๊ะ อร่อยไม่กากนะคะ กินไปทั่วเที่ยวมั่วไปหมด โอ้ เที่ยวไปทั่วกินมั่วไปหมดจ้ะ กับแม่ครัวโกกากก็มาจ้ะ คือบอกเลยห้าดาวจ้ะ ให้ไปเลยจ้ะ คืออร่อยจ้ะ แซ่บหลายเนาะ ใครอยากมากินแวะมาเด้อร้านนี้ก็อร่อย การันตีด้วยแม่ครัวโกกากที่มาเที่ยวเนาะ เราก็มาในงานกิฟฟารีนแหละจ้ะ แต่ว่า กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง เราก็ต้องหาของกินก่อนเดก่อนที่จะไปทำงานทำการอะไรประมาณนี้เนาะ ดูหน้าตาคนกินนี่โคตรฟินนะ มันไม่เหลือแล้วแก อันที่ฉันสั่งมากับพี่แก้วนี่เนาะ พวกฉันก็กินหมดเลยจ้ะ คือมันแซ่บ มันอร่อย เผ็ดจัดจ้านนี่ เห็นไหม ชามใหญ่กว่าหน้าฉันอีก ฉันว่าฉันหน้าใหญ่เลย ชามใหญ่กว่าหน้าฉันอีกจ้ะ คือแบบ อืม แซ่บ น้ำลายไหล ฉันอยากกินอีก ฉันอยากกินอีกแก นี่นะ ดูพี่แก้ว ดูหน้าตาของพี่แก้วนะคะ อืม ขณะที่ฉันพูดนี่ฉันก็แบบ อืม ฉันอยากกินอีก คือดู
รีวิวที่ไหนที่นั่นขายดีบอกเลย
ดูอาทิตย์ที่
อื้อหือดูหน้าตา บอกคำเดียวแบบนี้ค่ะ <laughs> พูดไม่ได้ พูดไม่ออกอร่อย จนพูดไม่ออก <laughs>